แม่สาย kids เฝ้าเดี่ยว สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมสองพงกษัตริย์บทที่สิบสอง กษัตริย์โยอาช ซึ่งต่อจากคราวก่อนที่พูดถึงกษัตริย์โยอาชได้รับการดูแล จากคุณย่าใจร้าย วันนี้กษัตริย์โยอาชโตแล้วเกิดอะไรขึ้น เมื่อ โยอาชได้เป็นกษัตริย์แล้วเขาก็ เริ่มที่จะ ตั้งใจจะซ่อมแซมพระวิหาร เพราะฉะนั้นในส่วนของพวก พระบาอัลต่างๆ รูปปั้นต่างๆ รูปเคารพต่างๆ เขาก็ทุบทำลายทิ้งเลย แล้วก็ปรึกษากันว่าพระวิหารเก่านั้น เก่าแล้ว พระวิหารเก่าแล้วจะซ่อมแซมยังไงดี ก็เลยเรียกพวกปุโรหิตแล้วก็คนเลวีมา และสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมถวาย มีส่วนร่วมให้เงินเพื่อที่จะมาซ่อมแซมบำรุงพระวิหาร โดยการที่เอาหีบไปวางไว้ที่หน้าประตูพระวิหาร ให้คนยูดาห์ที่จะเอาเงินมาถวายด้วย นะ แล้วเขาก็ ตั้งใจว่าเมื่อได้เงินมามากแล้วก็จะเอามาซ่อมแซมพระวิหาร ในการซ่อมแซมพระวิหารนั้นก็ผ่านไปด้วยดี เมื่อสำเร็จแล้วเขาก็ยังมีเงินเหลือเอามาทำเครื่องใช้สำหรับพระนิเวศของพระเจ้า ทำภาชนะในพระวิหาร แล้วก็โยอาชตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ดีนี้มากเลย และเขาปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ตลอดช่วงที่ ปุโรหิตเยโฮยาดาเนี่ยเป็นมหาปุโรหิตอยู่ จนกระทั่ง มหาปุโรหิตเยโฮยาดาตาย หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น โยอาชเริ่มฟังคำของผู้นำโยดายูดาห์ แล้วเขาก็เริ่มทอดทิ้งพระนิเวศของพระเจ้า หันไปกราบไหว้และปฏิบัติรูปเคารพ พระเจ้าก็ ใช้คนมาเตือนโยอาชนะคะ แต่เขาก็ไม่ยอมฟัง และพระเจ้าใช้ใครคะ เสคาริยาที่เป็นลูกชายของเยโฮยาดาปุโรหิตคนก่อน ก็มากล่าวตักเตือนประชาชนอีก โยอาชเนี่ย ก็ไปสั่งให้คนเอาหินขว้างท่านถึงตายเลยนะคะ พระเจ้าจึงลงโทษโยอาชบอกว่า อย่างนี้พระเจ้าจะให้กองทัพของซีเรียเนี่ยมาสู้รบและมาโจมตี แม้ว่า กษัตริย์โยอาชจะมีคนทหารเยอะมากเลย แต่ก็แพ้ และในการไปสู้รบนั้นโยอาชก็บาดเจ็บ และในขณะที่บาดเจ็บและพักอยู่บนที่นอนนั้น ก็ข้าราชการของเขา ก็ แทงเขาฆ่าเขาตายเลย คนยูดาห์เขาก็ไม่ให้เกียรติโยอาชเลยนะคะ ไม่ได้ฝังเขาไว้ที่อุโมงค์ของพระราชา และสิ่งที่เขากระทำในสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็ถูกบันทึกไว้ด้วย น่าเสียดายมากเลย ที่ ครั้งหนึ่งที่ยูดาห์เคย โยอาชเคยรักพระเจ้าและติดตามพระเจ้า แต่ว่าตอนท้ายเขาก็กลับไปเชื่อฟัง คนอื่น กลับไปไหว้รูปเคารพ บางครั้งเราอาจจะรักพระเจ้า จริงๆหรือเปล่า ก็อาจจะไม่รู้ต้องมีเวลาเป็นสิ่งพิสูจน์นะคะ ตอนเด็กๆเหมือนพวกเราจะเป็นเด็กน่ารัก ไม่รู้ว่าโตขึ้นพวกเรายังจะรักพระเจ้าอยู่หรือเปล่า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวัง บางครั้งมีคนมาชักชวนมาเชิญชวนเราไป ถ้าเราเองไม่มีความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้า ไม่มีความ เชื่อที่หนักแน่นมั่นคง คนอื่นชวนเราไปทำบาป แล้วก็ไปทำได้ง่ายๆ สุดท้ายเราเองก็ พ่ายแพ้ต่อการทดลอง และเราก็หันหลังจากทางของพระเจ้า ผลตามมาชีวิตของเราก็จะอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าทรงเมตตาเรานะคะ ที่เราตั้งแต่เด็กที่ติดตามพระเจ้าแล้วโตขึ้นเราก็จะไม่หันหลังกลับ เราจะยังยืนอยู่ในทางของพระเจ้าตลอดไปนะคะ ให้เรามาตอบสนอง อธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอขอบพระคุณที่พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ได้ตักเตือนเราถึงแบบอย่างจากชีวิตของกษัตริย์โยอาชที่ในวัยเยาว์ และในช่วงแรกของการปกครองนั้น เขาเองก็รักพระเจ้า ตั้งใจทำเพื่องานของพระเจ้าอย่างมากมาย แต่เมื่อเขาไปหลงฟังคำ ล่อลวง คำที่หลอกลวงของคนอื่น ทำให้เขาหันกลับไปไหว้รูปเคารพ และเขาก็พบกับความ น่าเสียใจของชีวิตของเขา ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราเองที่จะ เชื่อในพระเจ้าอย่างยืนหยัดมั่นคง มีบางคนอาจจะ มาเชิญชวนหรือมาหลอกให้เราไปทำสิ่งที่ไม่ดี เราจะบอกเขาว่าสิ่งที่ไม่ดีเราจะไม่ทำ เราจะยึดมั่นในทางของพระเจ้า วันนี้ขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของคุณศิวะ คุณเสียนเสียน น้องจินเบ น้องจินมิน และน้องจินเปอร์ ขอบคุณพระเจ้าที่ครอบครัวของท่านมีสมาชิกใหม่ที่แข็งแรงน่ารัก แล้วก็ เป็นคนที่ได้เติบโตขึ้นมาในครอบครัว ขอพระเจ้าทรงอวยพรคุณศิวะและคุณสินเสียนคุณศิวะที่ต้องทำงานขอพระเจ้าประทานกำลังฝ่ายร่างกายฝ่ายจิตใจและฝ่ายจิตวิญญาณ และคุณแม่สินเสียนที่ต้องดูแลลูกทั้งสามคนขอพระเจ้าประทานสันติสุขและความชื่นชมยินดีในการดูแลลูกและที่จะมีสติปัญญาในการสอนแนะนำลูกในทางของพระเจ้าน้องจินเบนน้องจินมินและน้องจินเบอร์ขอพระเจ้าอวยพรให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอวยพรให้เขาเป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่และที่สำคัญที่เขาจะได้รับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตและที่เขาเอง จะเดินในทางของพระเยซูตลอดชีวิตของเขาขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน